สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็มา ตอบคำถาม Q&A กันนะครับมาวันนี้คำถามแรก ของเชลเลอร์คุงทีวีนะคำถามแรกคือเคยเล่นว่าวไหมหมายถึงที่เล่นโต้ลมเคยครับ ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าผู้หญิงครับเป็นเกย์เปล่าไม่ได้เป็นครับเป็นแฟนคลับใคร12ทางครับชอบเพลงอะไรไอ้ห่าเอ้ยครับถ้าแนว มานานทำแนวมานานยังก็ปีหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ เล่นเกมอะไรกากสุด พีบี มีฉายาเพื่อนเรียกว่าอะไรไอ้หน้าด้าน คำพูดติดปากคำว่า ไอ เอ้ยนะ ชอบเที่ยวเปล่าก็ชอบนะ ชอบกีฬาอะไรฟุตบอลครับอายุเท่าไหร่11 จะ 12นะ แอดหน้าพี่ได้เปล่ารวมเป็นคำถามด้วยครับอยู่นะครับโอเคมาคำถามต่อไปเลย โอเคครับมาคำถามต่อไปนะครับของ Is Web Game Set นะครับว่าทำใหญ่เปล่าครับไม่ใหญ่ พูดที่อะไร โอเคมาอันต่อไป ของ The Game TV กดเลยครับ กดอะไรวะ โอเคต่อไปของ X ติดอะไรไม่รู้ นะครับ เป็นเกย์แน่ๆ ของเรื่องทีวีอีกแล้ว นี่คำถามเดิมด้วย ตรงนี้ อายุเท่าไหร่ เป็นผู้ชายใช่ไหม ก็อายุบอกไปแล้วเป็นผู้ชายก็ใช่ไงขอ ICQ หน่อย เล่น GTA ด้วยกันไหม ขอ ICQ หน่อย ทัวร์เลตมี10 บาทเอาเปล่า ต่อไปเล่น GTA ด้วยกันไหม ผมไม่มี GTA นะ แล้วก็ชอบเกมอะไรมากที่สุด ไหมครับครับมี Steam ไหมมีเราลบไปละ ขอ Steam หน่อยถ้ามีผมบอกแล้วลบไปแล้ว เล่นบอลได้ไหมเล่นไม่เป็นดีมีอะไรก็ธรรมะสิริศึกษาแล้วก็ฮีนะ เรื่องคำถามต่อไป คนที่พูดกับกูชื่ออะไร นี่ขอไม่บอกแล้วกัน ก็น่าจะชื่อ
What's your name? Your name. What's your name? Your name, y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 our name.
โอเค เขาเป็นเกย์หรือตุ๊ดหรือกระเทยหรือหญิงมันไม่มีคำตอบว่าเป็นผู้ชายอ่ะก็โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Q&A ของผมนะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันสำหรับวันนี้สวัสดี ครับ
ไม่อยากจะบ่นเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นบัดซบไอ้ห่าไม่อยากจะว่าไม่อยากจะด่าไม่อยากจะบ่นไม่อยากจะเฮียและถุย ไอ้ห่า